มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกา บทที่ 11 ข้อที่ 47 ถึงข้อที่ 54 ความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสว่า วิบัติจงเกิดแก่ท่านทั้งหลาย ท่านสร้างหลุมฝังศพของบรรดาประกาศกที่บรรพบุรุษของท่านฆ่า จึงแสดงว่าท่านเห็นด้วยกับการกระทำของบรรพบุรุษ บรรพบุรุษของท่านฆ่าบรรดาประกาศกและท่านก็สร้างหลุมฝังศพให้ พระปรีชาญาณของพระเจ้าตรัสว่า เราจะส่งประกาศกและทูตไปพบเขา เขาจะฆ่าประกาศกและทูตบางคนและเบียดเบียนบางคน คนรุ่นนี้ต้องรับผิดชอบต่อโลหิตของบรรดาประกาศกทุกคน โลหิตที่ได้หลั่งตั้งแต่สร้างโลกเป็นต้นมา นับตั้งแต่โลหิตของอาแบ จนถึงโลหิตของเสคาริยาซึ่งถูกประหารระหว่างแท่นบูชากับพระวิหาร ถูกแล้ว เรากล่าวแก่ท่านทั้งหลายว่า คนรุ่นนี้ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำนี้ วิบัติจงเกิดแก่ท่านทั้งหลายบรรดานักกฎหมาย ท่านนำกุญแจไขความรู้ไป ท่านไม่เข้าไปแล้วยังขัดขวางคนที่ต้องการจะเข้าไปด้วย ขณะที่พระองค์กำลังเสด็จออกจากที่นั่น บรรดาธรรมจารย์และชาวฟาริสี เริ่มแสดงตนเป็นศัตรู ซักถามพระองค์ถึงเรื่องต่างๆวางกับดักพระองค์เพื่อจับผิดพระวาจา คุณผู้ฟังครับ ว่ากันว่าในประวัติศาสตร์ประกาศกถูกข่มเหงและถูกเข่นฆ่ามาทุกยุคทุกสมัย แต่ว่าในคนยุคพระเยซูเจ้า เช่นเดียวกันครับก็กำลังปฏิเสธผู้ที่ยิ่งกว่าประกาศก ซึ่งเป็นมนุษย์นั่นก็หมายความว่าเขากำลังปฏิเสธพระเจ้าเองทีเดียวครับ จากบทพระวรสารวันนี้หลายท่านคงจะจำเรื่องของอาแบความตายของอาแบที่บันทึกไว้ในหนังสือปฐมกาล การตายของเศคาริยาซึ่งถูกประหารระหว่างแท่นบูชากับพระวิหาร เหตุไรบาปทั้งหมดจึงต้องตกอยู่กับคนรุ่นนี้ นั่นก็หมายความว่าพวกเขาปฏิเสธองค์พระผู้ไถ่ ซึ่งประวัติศาสตร์และ ข่าวดีตลอดจนประกาศกต่างๆทั้งสิ้นได้บ่งถึง คุณผู้ฟังครับผู้เชี่ยวชาญทางบทบัญญัติวันนี้ หรือพูดง่ายๆบรรดานักกฎหมาย นำกุญแจไขความรู้ไปแต่ไม่ได้เข้าไปยังขัดขวางคนที่ต้องการจะเข้าไปดู เอากุญแจแห่งความรู้ไปเสียได้อย่างไร ด้วยการตีความจากบทพระวรสารผิดๆและที่สำคัญอีกประการก็คือการเพิ่มกฎที่มนุษย์ตั้งขึ้นเข้าไปในนั้นด้วย พวกเขาทำให้ความจริงของพระเจ้าเข้าใจยากปฏิบัติยาก ยิ่งกว่านั้นครับ พวกเขาเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี แก้ตัวให้รอดพ้นจากกฎเกณฑ์ยากๆที่เขาวางไว้ให้คนอื่นปฏิบัติ พวกเขาติดข้องกับศาสนาที่เขาสร้างขึ้นเอง จนไม่สามารถนำคนมาหาพระเจ้าได้ พวกเขาปิดประตูแห่งความรักของพระเจ้า ไม่ให้ใครเข้าไปแล้วเอากุญแจไปทิ้งเสีย ขณะที่พระองค์กำลังเสด็จออกไปจากที่นั่นบรรดาธรรมจารย์และชาวฟาริสีเริ่มแสดงตนเป็นศัตรูซักถามพระองค์ถึงเรื่องต่างๆวางกับดักเพื่อจับผิดพระวาจา นักกฎหมาย บรรดาธรรมจารย์และชาวฟาริสี หวังที่จะจับพระเยซูเจ้าในข้อหาหมิ่นประมาทพระเจ้าสอนเท็จละเมิดบทบัญญัติพวกเขาถูกคำตรัสของพระเยซูเจ้าวันนี้ทิ่มแทง จนโกรธจัด แต่เขาก็ไม่สามารถจับพระองค์เพียงเพราะพูดอย่างนั้นได้ แน่นอนครับวันนี้พวกเขาหาทางที่จะกำจัดพระเยซูเจ้าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับ ตามรอยพระคัมภีร์วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่าน ขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ